สวัสดีครับมื้อนี้ก็นะครับ มาสวัสดีกันยามแลงๆนะครับเด้อ ในช่วงนี่ครับที่ ขนของนะครับขึ้นรถเฮานะครับเด้อ ตอนนี้ก็นะครับ เกียบสิเสร็จแล้วนะครับกำลังเตรียมนะครับ อุปกรณ์ ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยกมันนะครับเด้อไปติดตั้ง เส้นนะครับ วัฒนานครสะ สระแก้วนะครับ แล้วก็ที่ไปฉะเชิงเทรานะครับเด้อ ไป พนมสารคามคันหนึ่งแล้วก็ ไอ้เขาหินไอ้เขาฉกรรจ์นะครับคันหนึ่งเด้อ นะครับ ผมตอนนี้ก็ อยู่ต่อหน้าอูเฮาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมนี่ พนักงานเฮาหรือทีมงานเฮากำลังเตรียมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเยี่ยมชมนะครับ ตอนเอาของขึ้นรถนะครับ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ ผมธันวา สองพันห้าร้อย นะครับหกสิบสี่นะครับเด้อ ตอนนี้นะครับใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้องกะอีกจะน้อยกะ เพราะว่าตอนนี้ผมเสารับไปงานใน ภายในเดือนนี้แล้วนะครับเพราะว่าภายในเดือนนี้เขาเขาปิดรับออเดอร์ แล้วก็ที่ส่งงานไปเดือนมกราเดือนมกราก็มาเก็บยี่สิบคันแล้วได้พาเขาไปเบิ่งนะครับป้ายเขานะครับเด้อเดี๋ยวพี่น้องที่บ่เสียนะครับเด้อ นี่เดี๋ยวอีกเขาไปเบิ่งเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นป้ายนะครับ ถ้าพี่น้องบ่เสียนะครับเด้อ อันนี้ป้ายนี่นะครับลงแล้วลงอีกนะครับ นี่นี่เป็นเดือนธันวานะครับ เดือนธันวานะครับก็ยังเหลือนะครับเดือนนี้ นี่ของเมืองเลยนะครับเชียงคาน อุดรนะครับกุมภาวะปีนะครับ รอบ รอบอีกรอบนึงนะครับแล้วก็อันนี้ผมมาเขียนขึ้นเป็นมกราแล้วเด้อครับนี่ของลำปางนะครับลำปาง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ของไอ้ ของประคำนะครับบ้านปื้มที่เราเคยไปเฮ็ดไอ้ เอ็ม ยู นะครับเด้อสี่เก้านะครับ แล้วก็ รอบต่อไปนะครับ รอบรอบถัดไปอีกก็จะเป็นของอุดรนะครับ เอฟ ซี อุดรรอได้เลยนะครับ เป็นฟอร์ดนะครับอำเภอเมือง แล้วก็จะเป็นห้าสิบแรงแยกระบบของ อุดรนะครับ อันนี้ของวัฒนานครที่ลบออกมานี่นะครับสี่สิบห้าแรงสีเขียวนะครับเด้อนี่แยกระบบนะครับ อันนี้คือเป็นป้ายป้ายเหลีย อันนี้คือภายในเดือนนี้แล้วก็ของเดือนนี้ยังมีอีกอยู่ทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันป้ายมันบ่พอนะครับ อันนี้เราขึ้นมาเดือนมกรานะครับเดี๋ยวพักขึ้นมาเบิ่งต่อยนะครับเด้อ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิไล่ป้ายให้เบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องจะได้เห็นงานของเฮาจะๆกันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นป้ายของเดือนธันวาอยู่นะครับเพราะว่าป้ายบางหันมันตอนนั้นมันเต็มนะครับแล้วผมก็ย้ายมาอยู่นี่นะครับ ก็เหลือรอบนี้ที่ขึ้นไปคือพนมสารคามนะครับ ผม ตอนนี้นะครับที่กาวงอันนี้ไว้นะครับ คือพนมสารคาม แล้วก็สระแก้วสี่สิบแรงนะครับแยกระบบเบิดนะครับที่กาไว้ อันนี้คือกันนะครับห้าสิบแรงอารันอารัญญประเทศนะครับ เหมือนกันนะครับสามคันกับฝั่งนั้นสองนะครับ เป็นหานะครับเด้อมียันมานะครับสามสิบเก้าแล้วก็ นั่นละส่วนมากแล้วนอกนั้นก็เป็นคูโบต้านะครับ สีสีส้มนะครับเด้อ นี่ครับก็คือ งานที่ที่เฮ็ดภายในเดือนนี้นี่ยังบ่ทันเบิดนะครับ สตึก นี่กลับมาปุ๊บจะไปส่งสตึก ส่งสตึกเสร็จนะครับ เราก็จะไปที่มันจาคีรีนะครับ ที่ผาแรงต่อเลยนะครับ แล้วก็ออกจากมันจาก็ไปอุดรเลยครับ หลังจากอุดรเสร็จก็ จะ ขึ้นไปพิษณุโลกนะครับ ผมทางพุทธละไกลๆผลละพี่น้องเด้อ เราจะกลับมาจังหวัดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เดือนนี้ก็ยังเหลือนี่ครับ รอบต่อที่ต่อมานะครับเด้อนี่รอบรอบที่ไปส่ง กลับมาจากไอ้นี่แหละ วัฒนานะครับ ก็จะไปทรงยันมาชื่นชมสี่สิบเก้าแล้วอันนี้บ้านนี้เขาไปได้ประมาณห้าหกคันหรือเกือบสิบคันแล้วนะครับหมู่บ้านนี้นะครับเด้อหมู่บ้านนี้ครับผลงานเขาไปโชว์ไว้นะครับพี่น้องเขาเห็นเขาเจ้ากะนะครับสร้างเขานะครับเด้อ แล้วกะมาด้วยโกสุมพิสัยนะครับอันนี้จะไปน้ำกันเลยนะครับชื่นชมโกสุม แล้วกะสิมีกระนวลนะครับคันหนึ่ง รู้สึกว่ากระนวลอยู่ฟังพุ่นนะครับเด้อกระนวลคันหนึ่งนะครับฟังนั่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กะที่มีเดือนหน้านะครับเดือนหน้านะครับผมไล่ดูเลยนี่คือของเดือนหน้านะครับ น้ำพองชัยภูมินะครับ หนองบัวระเว ห้วยแถลุงหรือห้วยแถลงนะครับแล้วก็มีราชบุรีนะครับราชบุรีสามสิบหกแรง ปาจีนนะครับปาจีนนะครับโคกตะเคียนงามอันนี้ไปเกียบยี่สิบกว่าคันแล้วครับหมู่บ้านเดียวนี่เขตอ้อมแอมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้โอ้ป้ายนะครับป้าย ขนาดเขียนมาได้ก็ยังเต็มนะครับ เสร็จแล้วฟังนี่นะครับมกราเหมือนกันนะครับอำนาจเจริญนะครับสองคันหมู่บ้านเดียวกันนะครับเป็นผีกับน้องนะครับผม อำนาจเจริญสองคันนะครับเสร็จแล้วนะครับบลบือนะครับบลบือมาแล้วนะครับหนึ่งคันสามสิบสี่แรงกาฬสินธุ์ห้วยเม็กนะครับห้าสิบแรงมาแล้วอุดรห้าสิบแรงบ้านผือนะครับเดือนหน้านครสวรรค์ลาดยาวห้าสิบแรงนะครับเสร็จแล้วอำนาจเจริญชนุมานสิไปพร้อมกับห้าสิบแรงคันนี้นะครับเด้ออำนาจเจริญอำนาจเจริญเขาที่ขึ้นไปสี่คันนะครับที่มีศรีสะเกษคันหนึ่งนะครับเป็นสี่สิบแรงนะครับอยู่ติดประเทศลาวเลยนะครับ แล้วก็จะมีหนองวัวซอนะครับอันนี้น้องน้องมันใหญ่มาเป็นเดือนมกรานะครับที่แรกสั่งเดือนนี้แหละน้องเขาเลยใหญ่มานะครับของหนองวัวซอนะครับห้าสิบแรง แล้วก็มีจัตุรัสชัยภูมิสี่สิบเจ็ดแรงนะครับสั่งจองกันมาแล้วนะครับ แล้วก็มีฟอร์ดนะครับโคกตะเคียนงามอีกนะครับผม นั่นแหละแล้วไปเบื้องป้ายนั่นอีก นี่ยาวๆนะครับ นี่ครับนี่ละลำปางนะครับลำปางก็ไปนะครับอันนี้เกียบเจ็ดร้อยโลนะครับนี่เกียบเจ็ดร้อยโล นี่ครับ อันนี้เห็นผลงานเขาแล้วมากหลายนะครับกะมาสั่งนะครับเขาโทรมาหาบางใดๆนี่ครับ กะจัดไปนี่ครับมันจากคีรีนะครับเด้อนี่อยู่นี่เขาชะกันนะครับที่ที่ขึ้นมานี่แล้วที่ลบออกมานี่นะครับฟอร์ดชัยภูมิอาจจะเป็นคันที่ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือว่ายี่สิบหกนะครับนี่ นี่ คันที่สิปิดปีใหม่นะครับเด้อ กุมภาวาปีขึ้นไปนะครับเชียงคานขึ้นไปนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งข้างนอกกันต่อเลยนะครับ นี่ครับมีนี่แหละอุปกรณ์เครื่องมือเขาที่เขาเตรียมไปนะครับเด้อ มีหลายอย่างหลายแนวนะครับสายไฮดรอลิกนะครับผม นี่สายไฮดรอลิกนะครับ สายไฮดรอลิก ห้าชุด ลุงชิ้นเอาขอต่อไป ไอ้ที่ว่าเอาไว้ใน control นะ ถูกต้องไหม กี่ตัว สี่ห้ายี่สิบยี่สิบตัวใช่ไหมนั่นแหละอันนี้คือขอต่อได้พี่น้องเฉพาะขอต่อนี่กับแพงพอแห้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ขอต่อนะครับขอต่อไฮดรอลิก control นะครับ control สายไฮดรอลิกสายดึงดัมนะครับผมนี่สีต่างๆเก็บเก็บงานนะครับเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเฮา นี่ครับคือเครื่องไม้เครื่องมือเฮาที่ไป นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเครื่องมือที่ทันสมัยเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานได้เร็วนะครับแล้วก็ ครับทุ่นเวลาเฮาพร้อมนะครับห้าคันนะครับสายไฮดรอลิกเฮาอัดไว้เต็มเปี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ รถตอนที่บ่ทันได้ขึ้นนะครับคือเป็นรถตู้นะครับเด้อแก้ได้ทีละสามคันอยู่นะครับ หรือสี่คันนะครับยัดๆนะครับเด้อนี่ตัวนี้โล่ง สามารถนอนได้เลยนะครับตัวนี้นะครับรถตู้เรา แล้วก็เตรียมนะครับขึ้นของ เสร็จแล้วเฮาติรายงานมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับยาวๆจักหน่อยนะครับเด้ออันนี้น่าจะเป็นสี่สิบแรง อุ้ย รุ่นไหนนี่เอื้อม สี่สิบ น่าจะเป็นห้าสิบแรงห้าสิบแรงกันป่ะนี่ ห้าสิบแรงนะครับผมนี่ใส่หัวอัดให้เรียบร้อยนะครับเด้อ หัวอัดจระบีนะครับผม มีอยู่แปดแปดแปดจุดนะครับสำหรับรถแยกกระบอกนะครับเด้อตัวนี้ ตัวนี้เขาก็เสริมด้านข้างให้พร้อมนะครับเด้อตัวนี้แข็งแรงมากนะครับเหล็กหนานะครับสีหุ่นตัวนี้นะครับ ชุดแยกระบบนะครับพวกห่วงอันนี้เป็นสี่สิบห้าแรงนะครับเด้อ แยกนี่แหละ คือเขาเฮ็ดไว้นะครับปุ่นหมู่หนึ่งเตรียมอยู่ปุ่นครับสองห่วงแล้วตัวนี้สองห่วง นะครับเพชรชุดไผ่ชุดมันรอบนี้มีอยู่สามสีนะครับเด้อ นี่ครับใส่หัวอัดเบิดเด้อนี่ให้พี่น้องเขาได้อัดจระบีเพื่อว่ายืดอายุการใช้งานนะครับผมเมื่อวานนี่พาเบิ่งพี่น้องเบิ่งร้อยเฉียมนะครับ แต่รอบนี้นะครับเบิ่งตอนพ่นสีนะครับเด้อสีเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างแยกระบบมีหูจับขึ้นให้พร้อมแต่ว่าไอ้ แนวใส่เบียร์นั่นหอยญี่ปุ่นได้พายเบิ่งนะครับนี่ครับพี่น้องแยกได้ทุกชิ้นส่วนนะครับเด้อแยกได้ทุกชิ้นส่วน นี่ครับหัวอัดจระบีแล้วก็มีที่เกาะลอกเวลาเขาอยากปลดอยากหยังนะพี่น้องถ้าพี่น้องเขามีลอกหรือว่ามีเสียกนะครับเขาสามารถหอยใส่คือหรือว่าใส่อุปกรณ์ที่ว่า ยึดไว้ได้นะครับเด้อตัวนี้นะครับ เนี่ยกะสิออกสามทุ่มนะครับวันที่สิบเจ็ดนี่แหละไปนอนอยู่ประมาณอยู่น้ำปั๊มนะครับ สว่างหรือว่าแจ้งขึ้นมาเขาก็ทำงานเลยนะครับตัวนี้ก็อันนี้นะครับ เห็นไหมพี่น้องแข็งนะครับรถน็อตตัวใหญ่นะครับเด้อ นี่น็อตแพงนะพี่น้องเด้อตัวนี้ บ่แม่นว่าตัวละห้าบาทสิบบาทเด้อครับน็อตตัวนี้นะครับ เนี่ยอย่างต่ำสี่สิบบาทต่อตัวนะครับน็อตดำด้วยนะครับผมเป็นน็อตดำนะครับถ้าซื้อน้ำหมู่บ้านเฮาหรือว่าถ้าบ่แม่นสร้างซื้อก็อยู่ประมาณห้าสิบ กว่าบาทนะครับเด้อตัวนี้นะครับ นี่แหละก็ใส่อุปกรณ์น็อตเป็นน็อตดำเบิดนะครับพี่น้องก็รู้จักเนาะคุณสมบัติของน็อตดำมันดีกว่าน็อตกิโลก็แล้วกันนะครับเนี่ยเราใช้น็อตดำนะครับไม่ใช่น็อตกิโลนะครับ ตัวนี้ก็ใส่หัวอัดเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นห้าสิบแรงก็เขียนไว้อยู่นะครับห้าสิบแรงนะครับเด้อตัวนี้ ห้าสิบแรง นี่ครับ ใส่หัวอัดนี่ตัวเป็นยึดยึดสายสายดึงสายดึงดำหรือสายดึงปลดปลดหัวไอ้ปลดปลดมันใส่รถอัตโนมัตินะครับเด้อตัวนี้ยึดให้มันบ่ได้ ดิ้นไปใส่นะครับเด้อทุกอย่างสวยงามนะครับ รีวิวให้พี่น้องครับเบิ่ง ปูนตัวหนึ่งยันมาอยู่พุ่นนะครับตัวสีแดงคือยันมานะครับเด้อ อันละคือห้าคันนะครับเด้อพี่น้อง ห้าคันเลยนะครับนี่เห็นบ่ตั้งเรียงกันสลายคือที่ขึ้นไปคืนนี้นะครับ เตรียมงานเตรียมกัน เขาก็เฮ็ดจังซี่นะครับทั้งขาค้ำนะครับ เราสิแลบลายนะครับติดสติกเกอร์แบบสวยงามให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเห็นบ่ นี่ อันนี้เป็นยันมานะครับเด้อยันมา อันนี้ขาค้ำนะครับขาค้ำของ สี่สิบห้าสิบแรงนะครับ เอาไหม
เอาได้ขึ้นก้อนที่หูน้ำดื้อ
เอาก็นำรถตัวน้อยอันไหนก็เอาขึ้นรถ
บ่มันเก๋กัน
<laughs> เอาเอาแบบไหนลุงเช่น จะทำยังไง
เอาขึ้นไปแล้ว
<laughs> เริ่มจากวัฒนาสามคันเลย ไปโนนดินแดงไปเนี่ย นั่นแหละ เอากลับไปโนนดินแดงตัวไปดีนะ ไปเส้นไหนกันท่าน
พี่เหลือกระบินพี่เหลือ
โอ้ยมันโค้ง โค้งโค้งถ้าไปวัฒนานะโอ้ยมาเถียงอีก ไปโนนดินแดงนะ <laughs> ใส่กับกล่องเอากล่องเอากล่องมาเบิ่งดูกล่องให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่กล่องหากับ เอากระบอกเอาไปใส่บ้างหันกระบอกอ่ะโอ้ลืมลืมลืม นะครับเพจต่างๆพูนครับ อันนี้ยังนี่ยังนี่ตัวชื่อเอาจักอันบ่ ถ้าผู้ใดบ่มากินเบียร์บ่แนะนำให้เอานะครับเด้อ <laughs> นี่ สดชื่นเอาจักสองแล้ว <laughs> สดชื่นเอาสองนะครับเด้อ <laughs> ผู้ใดมากินเบียร์หลายขวดก็บอกสร้างเพิ่นเด้อครับเพิ่นสิเฮ็ดให้หลายๆอัน นี่ครับตัวค้ำคอนะครับเลี้ยงกันใส่ลายนะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้อีกนะครับ รอบต่อไปก็หาคันคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อจังผมไล่อยู่กระดานนี่พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะครับ อันนี้ก็เฮาอะไหล่ของเฮาที่ได้ขึ้นไปนะครับสองคันเปียบสองคันไอ้เปียบคันหนึ่งรถตู้คันหนึ่ง อันนี้ก็ยังบ่พอนะครับฟังนี่อีกนะครับเด้อมองไว้เฮานะครับเต็มเปี้ยนะครับ นะครับ กะหลายอุปกรณ์กว่าสิมาเป็นคันหนึ่งก็เฮ็ดโดนเติบยากเติบเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใส่เหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับมันก็ ทั้งเกียร์นะครับเด้อลูกน้องก็เจ็บตาเนี่ยนะครับทั้งเชื่อมอยู่เบิดมือนะครับมันก็เจ็บตานะครับพี่น้องความยากมันก็กว่าสิมาเป็นคันหนึ่งนะครับเด้อก็ยากอยู่กลัวเฮาสินี่ครับ นี่แหละเฮาเพื่อให้พี่น้องเฮาได้ถูกอกถูกใจนะครับหรือว่า ให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับได้ของไปแล้วนะเฮาซื้อหรือว่าเฮาได้บริการแล้วเฮาก็อยากให้ถูกใจนะครับบ่แม่นว่าเอาไปยกมันซื่อๆนะครับเฮาต้องมีความสวยงามพร้อมนะครับด้วยความสวยงาม มีความสวยงามไปพร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ นะครับ แข็งแรงนะครับแข็งแรงลงตัวนะครับเด้อ บริการฮอดหน้าบ้านนะครับส่วนมากลูกค้าบ่เอารถมาให้ผมนะครับ จากที่ผมเห็นมาส่วนน้อยมากครับร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เอารถมาให้ผมนะครับติดร้อยคันสิมีคันเดียวเท่านั้นนะครับหรือร้อยคันบ่มีจักคันเลยนะครับที่เอารถมาให้ผมติดนะครับพี่น้องนั่นแหละ หนึ่งในร้อยยังหายากที่จะเอารถมาให้ผมติดนะครับ ส่วนมากมีแต่ผมไปติดข้างนอกให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าก็ บ่อยากเอารถมานะครับหนึ่งเสียเวลานะครับ ถ้าเฮาเอารถมาหามือนะครับระหว่างที่เฮาเอารถไปไถแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็สิมีรายได้อยู่ประมาณสมมุติไร่หนึ่ง เอ้ยมื้อหนึ่งเฮาได้ไปไถรับจ้างเนาะสิบไร่สมมุติไร่ละสองร้อย เฮาก็ได้เงิน สองพัน อยู่นะครับเด้อถ้าหามื้อสิเป็นเงินหมื่นนะครับเด้อ ถ้าเอามาจอดหามื้อก็สิเสียรายได้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าถ้าจอดแม่ม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนของขึ้นรถนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ นี่แหละส่วนมากเฮานะครับพี่น้องติดติดนอกสถานที่ให้ลูกค้านะครับเด้อ เพราะว่า ลูกค้าก็บ่อยากเอารถมานะครับเพราะว่าก็ถ้ารถจอดรถโดนก็เสียสมมติว่าคนที่ใช้รถใช้ร้านนะครับก็เสียผลประโยชน์หรือเสียรายได้นะครับไปหลายบาทนะครับถ้าจอดโดนมันก็เสียเป็นหมื่นผลนะครับเด้อแต่ว่าอันนี้นะครับเฮาไปติดตั้งให้พี่น้องเฮาแค่คันละบ่เกินสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องก็ ใส่งานลงไปเลยนะครับบัดทีนี้นะครับแค่ว่าบ่โดนนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ นี่ก็เอาขึ้น อันนี้คันนี้ที่เป็นมือที่สองนะครับเด้อเพียกระบอกไม้กระบอกใหญ่นะครับเด้อพวกนี้ หากระบอกคือกันนะครับนี่หากระบอก นี่แหละเลี้ยงกันใส่ลายนะครับเด้อ นี่ พวกกระบงกระบอกนะครับก็หลายอยู่ นี่แหละกระบอกฟอร์ดใหญ่ๆเลยนะครับยกนิ่มๆนะครับกระบอกฟอร์ดมันติดนิ่มนะพี่น้องเด้อแล้วเขาก็ใส่หัว หัวแต่งแต่งหัวให้ใหม่เบิดเด้อครับเด้อเดี๋ยวที่บอกให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละ นี่ เอามาอัดบูทนะครับนี่อัดบูทตรงนี้ให้นะครับ อัดบูทให้แล้วก็ใส่ ใส่หัวอัดจระบีให้ใหม่อีกนะครับเด้อตัวนี้ ใส่อัด อันนี้นี่เป็นอันนี้เป็นน็อตหกหุ่นนะครับเด้อ นี่หูมันที่แค่หกหุ่นเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ เอา ไอ้ บูทนะครับ มาตัดแล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมเข้าไปฝังเพื่อว่าเสริมความแข็งแกร่งเป็นเนื้อเดียวกันกับ ตัวแกนนี่เลยนะครับมันจะได้ ยืดอายุการใช้งานในเขาได้อีกแล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ ทุนแรงไปอีกก็คือ อัดจระบีเข้าไปอีกนะครับนี่ตัวนี้เห็นไหมพี่น้อง นี่ ทุกอันนะครับเด้อ เสร็จแล้วก็นี่ เขาก็ข้างบนและล่างอันนี้เป็นน็อตหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วห้านิ้วนะครับผม จอใส่เลยเพราะว่า บูทของเขามันใหญ่อยู่แล้วเขาก็เจาะตรงนี้เลยนะครับเจาะแล้วก็ตาบเกลียวใหม่เลยนะครับ นี่เขาตาบเกลียวให้ใหม่เลยนะครับทุกจุดเลยครับผมที่เป็นบูทนะครับ นี่แหละ นี่เห็นปะ อัดให้ทุกอันนะครับให้ทุกอันให้ทุกอันเลยนะครับ นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็สำหรับนะครับ เอฟ ซี เฮานะครับที่ว่าสั่งแล้วนะครับ กะบ่แม่นว่าเฮาบ่ไปนะครับเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคิวมันยาวนะครับบ่แม่นว่าผลิตได้ช้านะครับผลิตได้เร็วที่สุดแล้วครับ มื้อละคันกว่านะครับเด้อ วันละคันกว่านะครับบ่แม่นว่า คันหนึ่งต้องสี่มื้อห้ามื้อนะครับวันละคันกว่านะครับแต่ว่าออเดอร์เฮามัน หลายนะครับเดือนหนึ่งน่ะ สามสิบถึงสี่สิบคันนะครับส่ำนี้เฮาก็เกินเฮารับบ่ได้นะครับต่อเดือนนะครับเฮาต้องย้าย ย้ายจำนวนนะครับไปเดือนถัดไปนะครับเดือน เดือนเดือนมกราก็มาจังที่พี่น้องเห็นจะเริ่ม เอาขาเสียบ ของอันยันมาดิยันมาครับครับห้าสิบแรง นั่นแหละขาเสียบยันมากับหาทิบแดงเข้าไปใส่พวกเผาดำเด้อเอาแยกไปเลย แยกแยกแยกเลยตัวนี้เขาก็ใส่หัวอัดจระบีให้กันนะครับเด้อตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ให้เห็นกันจะๆนะครับ ใส่หัวอัดนะครับเพื่อว่าไปกรอบกันปุ๊บนะครับบ่มีดิ้นนะครับพี่น้องเขาเน้นความแข็งแรงนะครับนี่แข็งแรงนะครับบูด ยืดอายุการใช้งานนะครับขาค้ำกับเหล็กรางน้ำทั้งนั้นนะครับเด้อ รางน้ำเน้นความแข็งแรงให้พี่น้องเขา ใช้งานกันยาวๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนห่วงนั่นครับห่วงของเฮาของเฮานะครับมีแต่เหล็กรางน้ำนะครับเด้อพี่น้องเด้อ แข็งอีหลีนะครับนี่แล้วก็ตัวเกาะนะครับไม่ใช่ห้าหุ่นนะครับมีแต่หกหุ่นทั้งนั้นนะครับ เหล็กเผานะครับเป็นเหล็กเผาทั้งนั้นนะครับที่เขาใส่บ่มีเหล็กโกนนะครับ ที่เขาใส่งานบ่มีเหล็กโกนนะครับมีแต่โกนอยู่เฉพาะด้ามจับขึ้นเท่านั้นนะครับด้ามจับนะครับเห็นบ่ด้ามจับขึ้นรถนะครับที่เขาเติม ไอ้ขึ้นมาให้นะครับ นั่นแหละตำนั่นแหละ นี่ครับใส่หัวอัดใส่ใส่หัวอัดจระบีเบิดไปซักกัน ใส่หมดแล้วมันบ่เนี่ยตัวนี้ยังบ่ใส่มันดิรูปเบิ่งดู ใส่ยัง
ใช่แล้วครับ
ติ โอเคโอเคนะครับ นั่นแหละพี่น้องให้ผมได้ขึ้นของก่อนนะพี่น้องแล้วค่อยนะครับไปติดตามกันเบิ่งอยู่ นะครับ สระแก้วกันเลยนะครับวัฒนานครกันนะครับผมขั้นแรกที่เป็น อีหยังเนาะสี่สิบห้าแรงบ่พี่น้องสีเขียวนะครับเด้อ นั่นแหละไปเบิ่งกันเลยนะครับ คุ้มลูกน้องเห็นงานนะพี่น้องนะถ้าผู้ใดจอแจบ่ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่นี่ นี่ครับ นี่แหละมันต้องคุ้มกันระดับนี้เลยนะครับเป็นบ่พี่น้องนี่ของแท้นะครับนี่ของแท้ นี่สดชื่นเอาปะ นี่ไง ทำงานดีไหมวันนี้ ไม่นี่นี่ทำงานดีไหม นี่ครับถ้าผู้ใดเหตุงานบ่ดีนะครับมันต้องเจอแบบนี้ครับนี่ นี่ นี่ของแท้นะครับของแท้ สัก เอาสักดอกไหมสัก บังเลยนะครับนี่